สวัสดีค่ะป้าแส
สวัสดีค่ะ
ง
ค่ะ
ไปใส่มาเนาะมื้อนี้
โอ้ย มาธุระ
มื้อนี้ก็แต่งตัวสวยงามแถมมาแตะตุละ
สวยสวยเด้อมื้อนี้สวยเด้อ
ป้าแสงป้าแสง สวยสวยๆพี่น้อง
มาธุระ
อืม
เจ๊ตังยืดผมให้เพิ่นพ่อเฮ็ดยืดผมแล้วจะไปใส่มา
ผมกระดำสลวยงามเถอะเด้อมื้อนี้
เปลี่ยนทรงผมใหม่ค่ะ ปีใหม่แล้ว เพิ่นว่า
เจ๊เจ๊ตังเปิดร้านเสริมสวยก็เลยว่าอีหยังก็ยืดผมให้แน่นะว่าเจ้าว่า
แม่นยืดให้แหน่นะ
ข่อยว่าเจ้าสิไปไสเจ้าก็บ่บอกข่อยเนาะ
บ่บอกแล้วเป็นความลับ
บ่
แม่น
ไปไสมาเอาเว้าให้ FC ฟังเนี่ยเฮ็ดสวยๆนี่ไปไสมา
โอ้ ไปธุระมาค่ะ ไปเล่นนำน้องสาว
บ่
แม่น น้องสาวผู้เพิ่นเคยอยู่นำกันล่ะจ้ะ
น้องสาวอยู่ไส
อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง
อื
เลยไปเล่นนำเพิ่นมา
ม ค่ะ
เพิ่นก็ แต่กี้เราก็เคยไปเล่นนำเพิ่นแล้วก็เพิ่นก็เคยให้อ่าแนวทางของแม่ขาวมาเนาะ
ค่ะ
ค่ะมื้อนี้ไปเล่นนำเพิ่นอีก
ค่ะ
ถามข่าวคราวเพิ่นว่าแม่ขาวเพิ่นให้อีกบ่
จ้ะ
อืม
จากที่เราอ่าโดนแล้วเนาะค่ะเนาะหลายงวดที่เราบ่ได้เพราะว่าเพิ่นบ่ให้
ค่ะ เพิ่น
ช่วงนั้นมันบ่เข้า
เพิ่นให้เดือนใดเนาะโดนแล้วเด้
ประมาณ ตุลา
ตุลา
กันยาตุลาพู้นล่ะค่ะ
ตุลาเนาะตุลาพฤศจิกาธันวามันโอ้สี่
อืม ช่วงสิเข้าพรรษาช่วงนั้น
สี่เดือนแล้วได้นี่
แม่น
เนาะ
ค่ะ
ป้าคือห่างโดนแท้พี่น้อง
ห่าง
ได้ตัวใดมาล่ะค่ะ
อันมีอยู่เดะค่ะ เพิ่นให้มาอยู่
ค่ะ
อ่าเพิ่นเพิ่นหัวก็ให้
อืม อืม
งวดนี้ล่ะเพิ่นว่าปีใหม่
ตัวใดน้อบัด
ค่ะ
แล้วเพิ่นก็เลยลองให้ใหม่
อืม
จ้ะลองนำไปเบิ่งเป็นแนวทางเบิ่งเพิ่นว่าจั่งซี้จ้ะ
อืม เป็นแนวทาง
แม่นจ้ะ
ไอ้หลายๆงวดที่ผ่านมาอั่นได้ถามน้องสาวบ่ว่าเลขเข้าบ่
ถามเพิ่นบ่ให้ค่ะ
อ๋อ
เพิ่นบ่ปล่อยเลยบ่ได้
ถามอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ปล่อย
แม่นจ้ะ
แสดงว่าก็บ่มีไผได้
บ่มีไผได้คือกัน
เพิ่งจะปล่อยนี่ล่ะ
เพิ่งจะปล่อยที่ไปเล่นนี่พอดีเพิ่นว่าได้จังหวะ
แสดงว่าแม่ขาวนี่เพิ่นก็บ่แม่นว่าเอเพิ่นสิอั่นเอาเลขกระดอเนาะ
แม่นจ้ะแม่น
คล้ายๆกับว่า ได้จั่งเอามาบ่รึจั่งใด
ได้ได้เพิ่นจั่งให้
ยาม ค่ะ
คันเพิ่นบ่ได้เพิ่นก็บ่ให้บางเทื่อเพิ่นอาจจะบ่ได้เฮ็ด
อืม
พิธีของเพิ่นจั่งซี้แหมค่ะ
แสดงแล้วแต่โอกาสเนาะค่ะเนาะ
แล้วแต่โอกาส พอดีจังหวะเราไปเราก็เลยได้มาพอดีก็เลยนำมาแบ่งปันนี่ล่ะจ้ะ
ค่ะอ่ะสำหรับงวดนี้ป้าแสงก็เดินทางไปแล้วพี่น้องไปเอาตัวเลขมาฝาก FC แล้วนะคะสำหรับผู้ใดที่รอคอยนะคะ หรือว่าตัวเลขแม่ขาวเราเคยเอามาลงอยู่ แต่ว่ามันออกก่อนที่เฮาสิลงเนาะป้าแสงเนาะ
แม่นจ้ะ
พอเอาเฮาเอามาลงแล้วนี่ เลขมันไม่ได้เข้านะ มันมันหลุดเนาะ
มันหลุด
สองงวดบ่เฮามาลงตอนนั้น
แม่นจ้ะ
ก็บ่เข้าเลยเนาะ
บ่เข้า
แต่ว่างวดนี้แต่ถามบางคนก็อาจจะบอกว่าเลขเลขบ่เข้าคือเอามาลงสินะ
เรา
เฮาก็ว่าจะได้ป้าแสง
เออ เพิ่นให้มาเราก็ลองเอามาแบ่งปัน FC ค่ะ เพราะว่าเห็นเพิ่นเอาให้ เพราะว่าปีใหม่แล้วเผื่อมันเป็นแนวทาง ที่ว่ามันอาจจะเข้าหรือบ่เข้า
เพราะว่ามันเคยเข้าเนาะ
มันเคยเข้าค่ะ
มันเอามาลงบัดบางเทื่อมันหลุดก็จักสิว่าจังใดเนาะพี่น้อง
แม่นจ้ะ อันนี้ก็
แอดมินก็คิดนำอยู่เด้
คิดค่ะคิด
เนาะ
แม่น
บางเทื่อก็คิดว่าอิหยังก็จักสิเอาลงบ่เอาลงดีเนาะ
แม่นจ้ะ ทีนี้เพิ่นก็แบ่งปันก็บ่เป็นหยังค่ะ เราก็ลงไปซะก่อน
อืม
FC ก็พิจารณาเอา เบิ่งถ้าชอบจั่งนำไปนะคะบ่ชอบก็บ่เป็นหยัง
มะ
คือเราก็คือแนวทางก็คือแนวทางเนาะค่ะเนาะ
มันมันจะเป็นลักษณะแบบว่าไอ้แอดมินนี่เป็นคนหาตัวเลขเด้อพี่น้อง เป็นคนหาแล้วก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางให้กับเอ่อพี่น้องได้เบิ่งกัน
จ้ะ
แต่ว่าไอ้ส่วนแต่ว่าจะมักหรือจะชอบหม้องนั้นนั้นก็ให้พิจารณาเอาคือเก่ามันมีหลายอาจารย์หลายสำนัก
แม่นจ้ะแม่นจ้ะ
แต่อันนี้เพิ่นป้าแสงเราเดินอุตส่าห์เดินทางไปแล้วนะเจ๊ตังก็อดบ่ได้ที่จะเอามานำเสนอจั่งซี้แหม
แม่นค่ะ
นะคะ อุตส่าห์เฮ็ดผมเฮ็ดหนาเพื่อจะไปขอ ไปขอตัวเลขนำเพิ่นมาเนาะ
เฮ็ดตัวสวยๆไปบ่
ค่ะ
อืม
เพื่อโหงวเฮ้งปีใหม่ไปขอเพิ่น ถ้าเพิ่นให้แนวทางที่
เนาะ
เอ่อ
อ่า
เยี่ยมๆ เด็ดๆ มาจั่งซี้แหมค่ะ
เนาะ
เยี่ยม แม่น เราก็
เฮาก็อยากได้ฝาก FC นี่แหล้วพี่น้องเอ้ย
อยากจะเอามาฝากเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ตอนที่เราบ่ลงก็มี FC หลายๆท่านถามเข้ามาเนาะค่ะแต่ว่ามันบ่ได้ค่ะ
อืม
ตอนนั้นเพิ่นบ่เฮ็ด
บ่ให้เนาะ
เพิ่นบ่มีให้ แม่นค่ะ
เอ้า
โอ้หน้าตาสดใสคือจังเศรษฐีใหม่อยู่ดอก
เอา
เด้อ
อ่ะสำหรับแนวทาง
เอา
สมพรปากเด้อติ
ของเมซี่ สำหรับแนวทางของเมซี่เพิ่นได้มาแบบใดประแสง
แม่ขาว
เนาะแม่ขาวแม่ขาว
แม่ขาวเพิ่นก็ลักษณะนี้คือเราบ่รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใดเด้อค่ะแต่ว่าน้องสาวนี่
ครับ ครับ
ผู้เพิ่นแบ่งปันเรานี่
อืมเพิ่นบอกมา
แม่นเพิ่นเอาให้ว่าแม่ขาวปล่อยมา
ครับ
ซึ่งน้องสาวเพิ่นบ่ได้เปิดเผยว่าเป็นแบบนั่งเอา หรือว่าเป็นขอจั่งใดนะคะ
เขายังบ่รู้แต่รู้แต่ว่าเอาเลขให้ก็เอาเลขมาเลย
บ่รู้ค่ะ
อืมเพิ่นปั่นในทางให้มาเลยว่าซั่น
แม่นค่ะ แม่น เราก็บ่กล้าละลาบละล้วงเพิ่นหลายอย่าง
บ่รู้ว่าเพิ่นเอามาแบบใดได้แบบใด
อืมครับ
เอา
จ้ะ
เอามาโซ่เบิ่งกันเนาะค่ะได้ตัวใด
แต่ที่แน่ๆบ่ได้ซุงวด
บ่ได้ซุงวดค่ะ เพิ่นให้จั่งได้
อืม
ค่ะ
แสดงว่าเพิ่นจะให้ของขวัญปีใหม่สำหรับปีหกเก้านะครับนอกเพิ่นให้มาครั้งแรกในปีใหม่นี้แม่นบ่
แม่นค่ะ
อ๋อแสดงว่าแม่ขาวเพิ่นให้ของขวัญปีใหม่สำหรับปีนี้นะครับ
ครั้งแรกค่ะ
เพิ่นบอกตัวใดก็ครับ
เดี๋ยวเด้อค่ะ
นี่บ่ทันได้เปิดเบิ่งบ่เดี๋ยวนี้คือเบิ่งแล้ว
เพิ่นให้
เบิ่งแล้วแต่จำบ่ได้บ่เอ้า
เดี๋ยว จำบ่ได้
เอาเอาเอาเบิ่งเบิ่งพี่น้อง
ตัวนี้เด้อค่ะ
ตัวใดค่ะ
สามตัวเป็นให้ตัวไหนครับ
อ่านให้ฟังแหน่
หนึ่งหนึ่งหนึ่งหกค่ะ FC
หนึ่งหนึ่งหก
ค่ะ
สองตัวเหรอครับ
แปดศูนย์ค่ะ
หนึ่งหนึ่งหกแล้วก็แปด
ไม่ค่อยเห็น
สามตัวหางเดียวสองตัวหางเดียวเลยแม่นบอ
ศูนย์นะคะ FC
จ้า
ครับ
เพิ่นให้มาส่ำนี้ค่ะ
เป็นไห้มาสำนีพี่น้อง
ขอเขียนตัวใหญ่ๆมาเบิ่งหน่อยเด้อค่ะเด้อบ่ค่อยเห็นเด้อ FC
อ่ะแม่ขาวเปิดให้เป็นของขวัญปีใหม่สำหรับ
เอาให้เพิ่น ให้เพิ่นโชว์ให้เพิ่นโชว์อีกเทื่อนึงค่ะพี่น้อง
ปี69นะครับ
ค่ะ
2569 แม่ขาวเปิดให้มาครั้งแรกในปีนี้นะครับ
ค่ะ
แนวทาง3โตวกับ2โตวนะครับ แคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อ
เริ่มต้นปีใหม่เนาะค่ะเนาะ
อ่ะตัวเลขของแม่ขาวเนอประแสงอ่ะบอก FC แน่เว่าดังๆแน่
ค่ะ สามตัวหนึ่งหนึ่งหกค่ะ สองตัวแปดศูนย์นะคะ ตัดเล่นไปกลับด้วยนะคะ FC
ค่ะ
ค่ะ
สมมติว่าตัด2ตัวให้ตัดแบบใดครับเนี่ยแนวทาง3ตัว
อ่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งหก
หนึ่งหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่ง
ค่ะ
อ่ะเอาแค่นี้เนาะครับเนาะ
ไปกลับ
ตัดไปกลับนะครับ
จ้ะ
ตัดวินเอาด้วยครับได้สำหรับแนวทางสองตัวนะครับเป็นไหมานะครับ แม่ขาวให้มาสามตัวหางเดียวหนึ่งหนึ่งหกนะครับ ตัดวินวินเอาด้วยครับเดือนหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งนะครับสำหรับแนวทางสองตัวเป็นไหมาโตเดียวนะครับ
อือหือ
อาจจะเป็นล่างก็ได้นะครับแปดศูนย์
อิหยังคือล็อกแห้งไว้โอ้ยกระมนไว้คักโพดอันนี้อ่ะพี่น้องตัวนี้นะคะท่านผู้ชมอ่ะใครเข้ามาแคปหน้าจอนะคะเฮงๆ
ศูนย์แปดอย่าลืมไปกลับนะครับ
ปังๆรวยๆค่ะ ขอบคุณป้าแสงหลายๆนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางนะคะพี่น้อง
ค่ะ ขอให้ FC โชคดีค่ะ ปีใหม่นะคะ เพื่อเพิ่นให้ให้โชคให้ลาภเฮา
ปีใหม่ให้โชคให้
ค่ะ
ค่ะ
ลาภ
อ่ะเอาลงก่อนป้าแสง
แม่ขาวนะคะสามตัวหนึ่งหนึ่งหกสองตัวแปดศูนย์ตัดหนึ่งหกแล้วก็หนึ่งหนึ่งนะคะ กันหนึ่งเก้าด้วยนะคะเก้าหนึ่ง
อันนี้จะเป็นตัวเลขของแม่ขาวเนาะป้าแสง
ค่ะแม่ขาวค่ะ
อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะคะสำหรับผู้ใดที่เข้ามานะคะ FC เป็นตัวเลขแนวทางนะคะข้างสองก่อน
สรุปตัวเลขอีกครั้งนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของแม่ขาวนะครับ คุณป้าแสงนะครับป้าแสงพารวยได้มานะครับ จากน้องสาวนะครับ สรุปแนวทาง 3 ตัวเป็นไหนมานะครับ116นะครับ2ตัวกับตัดวินวินแล้วนะครับเด้อ11 1661นะครับ80นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ขีดเส้นใต้เอาไว้บอกว่ารักนะครับ19นะครับอย่าลืมนะครับเด้อ1991นะครับ
กันไว้ด้วยนะคะ
ครับ
ให้ปังๆเด้อค่ะ
อ่ะขอบคุณป้าแสงมากค่ะ ขอบคุณค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ
โชคดีปีใหม่นะไม่ว่าปังๆค่ะ
ภาพนิ่ง